สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับขุนนักเล่นนะครับวันนี้ผมจะมาโปรโมทช่องเพื่อนผมนะ ชื่อ ไม่รู้ แต่ลิงก์อยู่ใต้ล่างนะ เขาทำอะไรเกี่ยวกับ Free Fire นะฮะ นี่นะไปกดติดตามด้วยนะ ผมมองเห็นอนาคตเขานะฮะ และเพื่อนผมมันก็ส่งมาอะไรก็ไม่รู้ นะฮะ ทุกคนก็ไปกดติดตามกันได้นะฮะ เขาก็จะทำคลิปแนวสายโหดนะฮะ แบบว่าไฮไลท์อย่างเงี้ย นะ ROV ตบไก่ฉบับ EXE EP 2อ่ะ แล้วก็ผู้ชาย เขาเป็นผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิง นี่นะฮะ ช่องเขาก็ถือว่าดีใช้ได้นะฮะ เขาเติบโตได้เร็วมากครับ ไหนๆๆแบบนี้ ถ้า แป๊บนึง ถ้าคลิปนี้ออกไปเองจะได้รู้ว่าทำไมเขาไม่ตอบเองแค่นี้แหละ